CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบ ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย
สวัสดีครับพุทธ eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมารวบรวม สิบ แผนหลัง ห้า ที่ดีที่สุด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดวันสุดท้ายของ ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับหยุดยาว โคตรยาวนะครับ เก้า วันนะครับพี่น้องวันนี้ก็น่าจะกลับบ้าน แล้วก็กลับทำงานกันทุกคนแล้วนะครับแล้วคลิปนี้นะครับจะรวบรวมหลังห้านะครับสายเกมอย่างเราไม่ไปเที่ยวแบบผมนี่นะครับ <laughs> มาดิครับมาดูคลิปนี้กันนะครับพี่น้องคลิปนี้ขอสัก หนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นวายด้วยนะครับหรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นวายบายจารย์ต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปตัวต่อไปได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเคครับไปดูหลังห้าที่ดีที่สุด แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะเน้นแผนที่คนเล่นเยอะที่สุดเข้ามือที่สุดและก็คนตามหาเยอะที่สุดนะครับ โอเคไปดูแผนแรกนะครับแผนนี้จะเป็นหลังห้ารูป เจ ดี ครับ ถ้าใครต้องการหลังห้ากลางแน่นๆแผนนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับตัวนี้เป็น quick counter พี่น้องล่ะแผนหนึ่ง สิบเอ็ด เจ็ดเข้าไปที่ทัศโมสรเบทีซิติ้ง ไปที่เบทีครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกอิตาลีครับ เลือกที่สโมสรที่เจ็ดนะครับ ไอตัวนี้เลยนะครับลาแผนหนึ่ง สิบเอ็ด เจ็ดกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สี่ หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็นหลังห้ากลางรับหนึ่งตัวสองครับเป็นเซอร์ฟิลตัวนี้ก็จะเป็น อ่า ซี เอฟ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเป็นการลุกได้หน้าเดียว ซี เอฟ หนึ่งตัวครับ quick counter เป็นน้องลาแผนหนึ่ง สิบเอ็ด เจ็ดสโมสรเบรนา จี บี นะครับ ไปดูหลังห้ากลางลูกสองตัวนะครับตัวนี้จะเป็นกลางลูกทางแผนนี้ก็แนะนำให้เล่นเลยนะครับเป็นแผนหนึ่งที่ สุดๆเหมือนกันนะครับ เทคนิคหลักเป็น long ball counter ครับลาแผนหนึ่ง สิบหก เจ็ด ก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ออเทอร์ครับ เลือกที่สโมสรที่เจ็ดก็คือไลซิกนะครับลาแผนหนึ่ง สิบหก เจ็ดกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับ เป็นหลังห้ากลางลูกคู่นะครับเซฟหนึ่งตัว long ball counter พี่น้องลาแผนหนึ่ง สิบหก เจ็ดสโมสรไลซิกนะครับ โอเคไปดู ห้า สอง สอง หนึ่ง อีกแผนนะครับกลางรับฝั่งขวาสุดนะครับ อ่าจะยืนแบบนี้แหละแต่กลางจะหุบเข้ามานะครับ อันนี้ก็เป็นลงบอลเคาน์เตอร์เหมือนกันหลาดแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสามก็ไปที่ทสโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่ ลีกอิตาลีครับ ทีนี้เลือกที่สโมสร ที่สิบสามคือเอมโปลีนะครับลาแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสามกดดันไปแบ็กครับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สอง หนึ่ง นะครับหลังห่างการรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลกลางลูกคู่เซฟหนึ่งตัว ลองบันเคาน์เตอร์พี่น้องลาแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสามสโมสรเอมโปลีเอนะครับ มาดูไอ้ตัวนี้ครับ อ่าสเตฟิลถึงสี่ตัวเลยทีเดียวนะครับหลังห้าหน้าเดียวเอาไว้ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสามก็ไปที่ตสโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาเนชั่นแนลครับ ทีนี้เลือกที่สโมสร ไอ้ตัวนี้นะครับสโมสรที่สิบสามพี่น้องเลื่อนหานะครับ โอเคนะครับเลื่อนหาไอ้ตัวนี้นะครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสาม กดที่กดดันไปนะครับแล้วก็แบ็กกลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สี่ หนึ่ง สังเกตดูว่าตำแหน่งสเตฟิลนะครับถึงสี่ตัวดูสองข้างนี้จะยืนชิดติดกันแล้วก็สองตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นกลางรุกได้นะครับนี่แผนนี้ก็หลากหลายแท็กติกเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เอาไว้ครับลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สิบสามจัดไป มาดู ห้า สอง หนึ่ง สอง ครับแผนนี้ก็นิยมสุดๆเลยนะครับสำหรับซ้ายหลังห้าหน้าคู่ตัวนี้เป็น possession game แล้วก็ลงบอลเคาน์เตอร์นะครับลาแผน สี่ หก ยี่สิบเอ็ด ก็ไปที่ทัศมุสรเบทีฟเซตติ้งไปที่เบทีฟครับ ทีนี้ครับตามหาเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิท ทีนี้เลือกที่นะครับ สโมสร ไอตัวนี้เลยนะครับพี่น้องก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอฟ ซี หลักแผน สี่ หก ยี่สิบเอ็ด กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนคู่แผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับ เป็นละห้าหน้าคู่การรับสองตัวสุดๆครับแผนนี้ ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับ กลางลุกยืนต่ำลงมาอีกต่างหากครับเทคนิคเป็น possession game แล้วก็ลงบนเคาน์เตอร์หลักแผน สี่ หก ยี่สิบเอ็ด สโมสรบีทีประจุมอ่าบีบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เอฟ ซี ครับขอไปด้วยครับพี่น้อง มาดู ห้า สอง หนึ่ง สอง อีกตัวหนึ่งครับ เป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง ที่เป็นอมตะอีกตัวหนึ่งนะครับ การเป็นสามเหลี่ยมยืนใกล้ๆกันหน้าคู่ตัวนี้เป็นเอาไวแล้วก็ลงบอลครับหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบคือไปที่ทัศมูสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เดินหาครับทีมชาติที่สามสิบนะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้เลยนะครับนอร์ทมาซิโดเนียหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบ กดดันไปนะครับแบ็กกลับ ขอไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับ ทั้งห้าหน้าคู่ดูครับกลางยิ้มสามเหลี่ยมเป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง ที่สวยอีก อ่า อีกแผนหนึ่งนะอีกทีมหนึ่งครับหน้าคู่ก็จริงครับฝั่งซ้าย ซี เอฟ ฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่ำ ตัวนี้เป็นหน้าวายแล้วก็ลงบอลครับหลักแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบ ทีมชาตินอร์ทมาซิโดเนียครับ ไปดู ห้า สาม สอง ตัวนี้เซนเตอร์ฟิลเรียงกันชิดติดกันเลยนะครับเป็น quick counter จ๋าๆเลยแหละแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบไปที่ทสโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหา National ครับ อ๋อทีนี้ให้พวกเรา ตามหานะครับทีมชาติ ไอ้ตัวนี้เลยนะครับนี่มอนโดวาลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบ กดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สาม สอง นะครับ ความพิเศษของแผนนี้หลังห้าหน้าคู่กลางเรียงกันเป็นป้อมปราการเลยครับพร้อม มาเลยอะไรแบบนี้นะครับบุกเข้ามาเลยไอ้สามตัวนี้รออยู่อะไรแบบนี้นะครับ feel แบบนั้นโอเคเทคนิคหลักเป็น quick counter รหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบทีมชาติมอนโดวานะครับ โอเคไปดู ห้า สอง สาม ที่ พิเศษที่สุดก็คือจะเป็นหน้าต่ำถึงสามตัวครับ อยู่ทีมนี้นะครับพี่น้องเทคนิคตัวนี้เป็น possession game นะครับรหัสแผน สี่ สาม สิบสาม เข้าไปที่ทสโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหาพี่น้องเจลีกทูครับ เดินหาครับสโมสร ที่สิบสามนะครับพี่น้องก็คือไอ้ตัวนี้ครับรหัสแผน สี่ สาม สิบสามกดดันไป back กลับ โอเคครับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม นะครับ ความพิเศษของแผนนี้หลังห้า สเตฟิลสองตัวหน้าสามตัวซึ่งเป็นหน้าต่ำทั้งหมดเลยนะครับพี่น้องเทคนิคตัวนี้เป็น possession game นะครับรหัสแผน สี่ สาม สิบสาม ครับชัดไป ไปดู ห้า สอง สาม อีกตัวครับ การอยู่ฝั่งซ้ายแต่ตัวนี้จะเป็น ซี เอฟ นะครับ แผนแชมป์โลกก็ว่าได้นะแผนนี้เทคนิคเป็น Quick Counter รหัสแผน สี่ สอง เจ็ด ก็ไปที่ทสโมสรเบทีฟซิติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคนะครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับตามหาเจลีก วันนะครับ เลือกที่สโมสรที่เจ็ดรหัสแผน สี่ สอง เจ็ด กดดันไป back กลับก็ไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม นะครับ ขอรับฝั่งซ้ายสุดฝั่งขวาสเตฟิลหน้าสาม ซี เอฟ หนึ่งตัว Quick Counter รหัสแผน สี่ สอง เจ็ด นะครับจัดไป มาดูหลังห้าหน้าคู่ที่หน้ายืนไม่เท่ากันแล้วก็เซนเตอร์ฟิลสองตัวสามารถเป็นปิดกลางลูกได้นะครับตัวนี้เป็น long ball แล้วก็ quick counter รหัสแผน สอง เจ็ด สาม ก็ไปที่ทสโมสรเบทีฟซิตี้ ไปที่เบทีฟครับ ตามหาทวีปสองอเมริกาครับแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ เลือกที่ทีมชาติเอกวาดอร์นะครับรหัสแผน สอง เจ็ด สาม กดดันไป back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สาม สอง นะครับ เป็นหลังห้าหน้าคู่ฝั่งขวาเป็น ซี เอฟ ฝั่งซ้ายเป็นหน้าต่ำแท็กติกตัวนี้เป็น long ball แล้วก็ quick counter นะครับรหัสแผน สอง เจ็ด สาม ทีมชาติเอกวาดอร์ครับพี่น้อง ไปดู ห้า สอง สาม ที่ปีกสูงสองข้างแล้วก็กลางรับ ยืนถ่างกันกับเซนเตอร์ฟิลนะครับแผนนี้ถ้า จะให้แบบ ห้า สอง สาม ลักษณะนี้ผมให้แผนนี้โนหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เป็น quick counter พี่น้องรหัสแผน สาม สี่ สิบห้า ก็ไปที่สโมสร เบทีฟซิตี้ ไปที่เบทีฟครับ เลือกที่ North and Central America ครับ ตามหา National เลือกที่ทีมชาตินี้นะครับจาเมกาแผนสาม สี่ สิบห้า กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปด้วยการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม ครับ หลังห้ากลางรับฝั่งขวาสุดนะครับ ฝั่งซ้ายเป็น Stay Field หน้า สาม ตัวครับ ตัวนี้เป็น quick counter พี่น้องลาแผน สาม สี่ สิบห้า ครับทีมชาติจาเมกาครับ มาดูอีกตัวหนึงครับ ตัวนี้จะเป็น ห้า สอง ห้า สอง สาม ที่ปีกสูงเหมือนกันแต่กลางหุบ ถ้าใครจะเล่นผมแนะนำทีมนี้นะครับ ตัวนี้เป็น long ball จัดจ๋าเรียนหลังแน่นๆครับลาแผน หนึ่ง สิบห้า หก กูไปที่เทสโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับ แล้วก็ตามหาลีกโปรตุเกสครับไปที่สโมสรที่หกลาแผน หนึ่ง สิบห้า หก กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง สาม หลัง ห้า หน้า สาม กลางรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายสเตฟิลที่ตีเป็น long ball นะครับลาแผน หนึ่ง สิบห้า หก จัดไป ไปดู ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลัง ห้า หน้าเดียวที่คนนิยมใช้ แนะนำทีมนี้นะครับเทคนิคเป็น long ball จ๋าๆเลยลาแผน สอง หนึ่ง ยี่สิบ ก็ไปที่เทสโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปเซาท์อเมริกาตามหานะครับลีกโคลัมเบีย ข้างล่างสุดสโมสรที่ ยี่สิบ ลาแผน สอง หนึ่ง ยี่สิบ กดดันปลายแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับ และ ห้า การรับฝั่งขวาสุดฝั่งซ้ายสเตฟิลแล้วก็ ซี เอฟ หนึ่ง ตัวเทคนิคเป็น long ball นะครับลาดแผน สอง หนึ่ง ยี่สิบ ครับ ไปดูหลัง ห้า หน้าคู่ กลางรับ หนึ่ง กลางลุก หนึ่ง แล้วก็ฝั่งซ้ายสเตฟิลแต่ก็สามารถไปเป็นการลุกได้ทั้งสองตัวนะครับทีนี้เป็น long ball จะหา long ball counter นะครับลาดแผน สาม หนึ่ง เจ็ด ที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ ตามหา North and Central America แล้วก็เลือกที่อเมริกันลีกนะครับ เลือกที่สโมสรนิวอิงแลนด์ บี ดับเบิลยู ลาแผน สาม หนึ่ง เจ็ด กดดันฝ่ายแบ็กกลับก็ไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สอง หนึ่ง สอง นะครับกลางรับ หนึ่ง ตัวกลางลุก หนึ่ง ฝั่งซ้ายสเตฟิลแต่ก็สามารถเปลี่ยนเป็นกลางลุกได้ เซฟยืนเท่ากันนะครับเซฟสองตัวพี่น้องเทคนิคตรงนี้เป็น long ball counter นะครับลาแผน สาม หนึ่ง เจ็ดสโมสรนิวอิงแลนด์ บี ดับเบิลยู ครับ ไปดูตัวนี้ครับ อ่าจะเป็น แผนคล้ายกันแต่กลางดันสูงแล้วก็หน้าต่ำไปลองดูว่ามันจะขนาดไหนนะครับผมว่าแผนนี้ก็สวยเลยตัวนี้เป็นเทคนิคเอาไว้ครับหลักแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบก็ไปที่ทัศโมสรเบทีฟเซตติ้ง ไปที่เบทีฟครับ โอเคครับตามหาทวีปยุโรปแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ ทีนี้เลือกที่ ทีมชาติที่ สี่สิบ นะครับ ก็คือไอ้ตัวนี้เลยนะครับพี่น้องอันโดรานะครับหลักแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบ กดดันไปนะครับแบ็กกลับ ขอไปดูการยืดของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สี่ หนึ่ง ครับดูครับกลางดันสูงนะครับปีกต่ำสองข้างหน้าต่ำตัวเป็นแผนหลังห้าที่แปลกประหลาดอีกแผนหนึ่งพี่น้องตัวนี้เป็นเอาไว้นะครับหลักแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สี่สิบ ทีมชาติ อันโดรานะครับโอเคไปดูแผนรูปจีดีอีกตัวหนึ่งแต่กลางเรียงกันนะครับสเตฟิลถึง อ่าสามตัวนะครับกลางรุกหนึ่ง ซี เอฟ หนึ่ง ตัวนี้เทคนิคหลักเป็น long ball counter ลาแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหกก็ไปที่สโมสรเบทีซิตี้ ไปที่เบทีครับ ตามหาทวีปยุโรปครับแล้วก็เลือกที่เนชั่นแนลครับ ทีนี้เลือกที่ทีมชาตินี้นะครับพี่น้องก็คือซานมาริโนล่ะแผนหนึ่ง สิบเจ็ด สามสิบหกกดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการเยือนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น ห้า สาม หนึ่ง หนึ่งครับดูครับกลางรุกกับสเตฟิลยืนชิดติดกันหน้าเดี่ยวเซฟหนึ่งตัวครับเทคนิคเป็น long ball counter ที่จ๋าเป็นน้องล่ะแผนหนึ่ง สิบเอ็ด สามสิบหกทีมชาติซานมาริโนครับ โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับสิบแผนหลังห้าที่ดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับช่วงนี้คลิปของจารย์ต้องพิมพ์บายก็จะทำคลิปลักษณะนี้นะครับก็คือที่สุดแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้อนรับปีใหม่นะครับ คลิปตอนนี้ก็อาจจะเป็นแผนนะครับต่อไปอาจจะเป็นนักเตะนะครับอาจจะเป็นนักเตะแต่ละตำแหน่งอะไรแบบนี้ครับที่ดีที่สุดที่ผมเคยเล่นมาอะไรแบบนี้ครับอย่างเช่นก็อาจจะเป็นเป็นในตม epic การ์ดเขียวที่ดีที่สุดอะไรแบบนี้นะครับโอเคถ้าใคร อยากได้ คลิปแนวไหนเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมนะครับหรืออยากได้แผนไหนเพิ่มเติมครับก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องพิมพ์บายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ